สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive and Line Review by JB ครับ วันนี้ฮะ เราจะมารีวิวเจ้าหมวกกันน็อกฮะ KYT ครับ NX Rex สำหรับเจ้า KYT NX Rex เนี่ย ตอนนี้เนี่ยต้องผมต้องบอกว่ามันเป็นหมวกกันน็อกที่ผมเอามาประจำการในการใช้งานเรียบร้อยแล้วนะฮะ เอามาแทนที่ตัวไหน เอามาแทนที่ตอนนี้ เอช เจ็ด ซี Alpha คือจริงๆ Alpha สิบ Plus เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้งานหรอกซื้อมาผิดไซส์มันเป็นไซส์ L นะครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าเอามาแทนที่ X Lite ดีกว่านะครับในการใช้งานในการออกทริปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนฮะ KYT NX Rex ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ รีวิวคร่าวๆครับ เจ้าตัวนี้ครับ KYT NX Rex ฮะท่านผู้ชมเห็นไหมนะครับ ตัวนี้เนี่ยได้การันตีจาก อี ซี อี อาร์ ยี่สิบสอง อ่า ยี่สิบสองจุดศูนย์ห้า นะครับสำหรับเจ้าตัว KYT NX Rex ตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยของผมเนี่ยเป็นลายคาร์บอนนะครับซึ่งผมต้องรีวิวแบบตามจริงเนาะสำหรับคนที่ใช้งานนะครับ การเดินผ้าคาร์บอนของเจ้าตัว NX Rex เนี่ยต้องบอกก่อนว่าในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย เนี่ย จริงๆหนักใจนิดหน่อยนะนะครับเพราะว่าตอนที่ผมไปซื้อที่ร้านเนี่ยกว่าจะหาใบที่ดีที่สุดเนี่ยต้องบอกว่า defect จากร้านจากอ่าไม่ใช่จากร้านอีกจากการผลิตเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเดี๋ยวผมจะดูเอาเอาให้ดูก่อนแล้วกันครับว่ามันเกิดจากอะไรบ้างดูถ้าท่านผู้ชมทางบ้านเห็นตัวเนื้อลายผ้าคาร์บอนครับ สังเกตดีๆว่าการวิ่งผ้าลายคาร์บอนเนี่ยมันจะแบบ ผมว่ามันยังไม่ค่อยเนียนนะ นะครับ มันยังไม่ค่อยเนียนเท่าที่ควรเห็นไหมว่าบริเวณแถวๆเนี้ย อ่าเดี๋ยวนะแถวๆเนี้ย มันเหมือนวิ่งผ้าคาร์บอนไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับอ่า แล้วก็ผมพยายามหา defect เจ้าตัวเนี้ยจริงๆอ่ะเจอเยอะมากโดยที่ไม่ต้องหาอะไรเยอะเลยนะครับเช่นแบบฟองอากาศบริเวณนี้ นะครับอันนี้ก็คือมาจากโรงงานแต่ถามว่ารับได้ไหมมองเห็นไหม มันมองไม่ค่อยเห็นในกล้องอ่านี่ไงเห็นไหมมันเป็นมุมๆนะครับ เอ่อมีอะไรอีกล่ะ อ่าเช่นสีตรงนี้ฮะเก็บไม่เนียนอย่างนี้แต่ว่ามันเป็นจุดเล็กๆน้อยๆครับกับราคาหมวกกันน็อกราคา เจ็ดพันเก้าร้อย ที่ได้คุณได้คาร์บอนเลยผมว่าก็ไม่ได้แย่อะไรนะนะครับแล้วก็ ด้วยความที่เจ้า NX Rex เนี่ยมันพัฒนามาจากตัว เอ็น เอฟ เจ นะครับ KYT เอ็น เอฟ เจ เพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยโครงสร้างของเจ้าหมวกกันน็อกเนี่ยพุ่งตรงว่ามันคล้ายคลึงกันหมดเลย นะครับมันคล้ายคลึงกันหมด ทรงเอยอะไรเอยเพียงแต่เจ้าตัว เอ็น เอ็กซ์ Rex เนี่ยมันจะไม่มีในส่วนของ Sun Visor ด้านในนะครับ ไม่มีเจ้าตัว Sun Visor ด้านใน เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็ได้ความเบากว่านะครับ ด้วยความที่เป็นหมวกคาร์บอนครับ ต้องบอกว่าโอเคละมันค่อนข้างเบานะครับ ถามว่าเบาไหมก็ระดับหนึ่ง แต่ถามว่าเบามากไหม ผมต้องบอกว่ามันใกล้เคียงกับ เอช เจ ซี Alpha สิบ Plus ที่ผมใช้อยู่นะครับ ในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเนี่ย หมวกกันน็อกทำตัวเนี้ยทำได้ดีทำได้ดีในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ถามว่าเท่ากับตัว Alpha สิบ Plus Alpha สิบเอ็ด ไหม ผมต้องบอกก่อนว่ามันคงไม่ใช่นะครับ เนื่องด้วยอะไร เดี๋ยวคุณไปดูวิดีโอต่อจากนี้ครับ เวลาเราขับหมวก ต้องบอกก่อนว่า ไปงานแล้วมัน แต่มันเป็นความจริงนะ แต่ยกแรกเนี่ยตอนแรก โอเคฮะ ท่านผู้ชมเป็นไงบ้างเมื่อสักครู่นี้ เวลาเราใส่ขับขี่เนี่ย ตัวนี้มันจะดูค่อนข้างสวยเนาะนะครับ คราวนี้ฮะเรามาดู ภายในกันหน่อยเล็กน้อยนะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะไม่ได้แงะหมวกกันน็อกเจ้าตัวนี้ให้ดูนะ เอาตรงๆว่าใช้เวลาคลิปนานกลัวท่านผู้ชมจะไม่ได้อยู่กับผมซะก่อนนะครับ เรามาดูคร่าวๆฮะ หมวกกันน็อกครับ KYT นะครับ ด้านในครับ บริเวณที่ปิดปากจะมีอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็ปิดคางอยู่ช่วงล่างนิดหน่อย นะครับผม แล้วก็สายครับจะให้สายเป็น ดี ดี Ring นะครับ เป็น ดี ดี Ring ตัวนี้ เจ้าตัวนวมเนี่ยไม่ต่างกับเจ้าตัว เอ็น เอฟ อาร์ เท่าไหร่นะครับ จะไม่ค่อยแตกต่างกันเลย เพราะว่ามันเป็นตัวสเปคเดียวกันเลยฮะ ทั้ง เอ็น เอฟ อาร์ เอ็น เอฟ เจ นะครับ เอ็น เอฟ เจ เนี่ยจะเป็นตัวอ่า ครึ่งใบนะครับ ที่ปิดด้านหน้า แต่ว่าด้านท้ายของหมวกกันน็อกเนี่ยจะทรงคล้ายๆกันนะครับ โอเค ข้างในครับของเจ้าตัว KYT เนี่ยจะมีตัวอ่าเว้าหูสำหรับใส่หูฟังมาให้เรียบร้อยแล้ว แต่ผมต้องบอกก่อนว่า บริเวณที่เขาเว้าหูเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงกึ่งกลางหูของของผมพอดีนะ แต่ผมไม่มั่นใจว่าท่านผู้ชมทางบ้านบางคนอาจจะพอดีแหละ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับไซส์ศีรษะของแต่ละคนนะครับ ซึ่งการเว้าหูของเขามาอ่ามาให้เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับ แต่ไม่มีเลาะช่องเดินไมโครโฟนให้นะครับ ซึ่งพอมันไม่มีเลาะช่องไมโครโฟนให้ถ้าใครใช้ไมโครโฟนที่เป็นก้านเหล็กเนี้ยก็อาจจะต้องหลบนิดนึงนะครับ แต่สำหรับตัวนี้เนี่ยผมใส่เป็นก้านอ่อนนะครับ แล้วก็แปะตีนตุ๊กแกอยู่บริเวณนี้ ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นไหม น่าจะมืดมองไม่เห็น นะครับ เจ้านวมภายในครับก็ทำออกมาได้ค่อนข้างแบบอืมผมต้องบอกว่าเกรดตามราคา เจ็ดพันเก้าร้อย ครับ นุ่มระดับหนึ่งนะครับ ผ้าที่ใช้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นผ้าที่เป็นแบบผ้าดีมากนะครับ ก็เป็นผ้าทั่วไปนะครับ แต่นวมเขาค่อนข้างมา Asian Fit Size ครับ ก็ใส่พอดีศีรษะแหละนะฮะ มันทำให้แบบรู้สึกกระชับนะครับ คราวนี้ครับ เรามาเล่าประสบการณ์กับเจ้าตัวตัวนี้กันดีกว่า ผมเพิ่งใช้ไปแค่สามรอบนะครับ รอบที่ผมขับไปไกลที่สุดของตอนใส่เจ้าหมวกกันน็อกตัวนี้ครับ ผมขับไปที่ศรีราชานะครับ ขับไปเส้นบางนาต้องบอกก่อนว่าเราสามารถทำความเร็วได้ค่อนข้างยาวนะครับ หมวกกันน็อกตัวนี้เสียงดังมากนะครับ ดังในระดับที่ผมจะต้องเปิดหูฟังบลูทูธดังสุด ถึงจะได้ยินคนคุยโทรศัพท์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ถ้าตอบโจทย์ไหมในระดับหนึ่งผมอาจผมคิดว่านะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องเสียงที่ผ่านเข้าช่องหูอ่าช่องลมต่างๆนะครับ ของเจ้าหมวกกันน็อกใบนี้มากๆ ผมคิดว่าค่อนข้างตอบโจทย์เพราะในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเนี่ยคุณได้ full face นะครับที่เป็น pure carbon เนี่ยอืมผมว่าคุ้มแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูวัสดุภายนอกอีกนิดนึงครับ ย้อนกลับมา ติดใจตรงที่ว่าบริเวณที่เป็นอ่าช่องลมเห็นใช่ไหมฮะท่านผู้ชม ผมไม่ค่อยชอบวัสดุของมันตรงที่ว่ามันเขาน่าจะติดกาวบริเวณนี้ให้ผมหน่อยนะ เนี่ย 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 มันยังดีดอยู่กับเจ้าตัว เจ้าตัวหมวกกันน็อกอยู่เลยฮะ คือมันสวยนะ แต่แบบเห็นแล้วขัดใจอ่ะ น่าจะ น่าจะแบบว่าทำอะไรกับมันสักเล็กน้อยนะฮะ สองข้างเลยเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ย มันเป็นแกนยาวออกมา ผมว่าถ้าจริงๆ ถ้าเขาอัดกาวสักหน่อยเนี่ยมันจะดู มันจะดูไม่ค่อยกองแกงอ่ะนะครับ แล้วก็ขัดใจ ขัดใจมาก ทำมาทั้งที ทำไมไม่ทำให้มัน smooth กว่านี้ นี่เปิดสุดแล้วนะ ข้างนี้ยังขึ้นไม่สุดเลยฮะท่านผู้ชม ต้องกดขึ้นมาอีกชั้น อีกชั้นหนึ่งนะครับ อืม นะครับ อ่ะ ตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับ ในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ ผมว่าท่านผู้ชมทางบ้านน่าจะสามารถเลือกนะครับ แล้วก็ตัดสินใจในการแบบจะซื้อหมวกกันน็อกใบนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่า อืม ตอบโจทย์สำหรับคนงบน้อยแต่อยากได้หมวกสวยๆสักใบหนึ่งเพื่อที่จะไว้ใช้ขับขี่นะครับ คลิปหน้าครับ คลิปวิดีโอหน้าเราจะพยายามมาดูว่าหมวกกันน็อกที่เราใช้เนี่ยนะครับผม ณ ตอนนี้เลยจริงๆเนี่ย คนส่วนใหญ่นิยมใช้หมวกแบบไหนกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญฮะ อย่าลืมฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับวิดีโอคลิปหน้าๆเนาะ มารีวิวหมวกกันน็อกให้พวกเราดูนะครับ สำหรับวันนี้ครับ คลิปที่เรารีวิวสั้นได้ใจความเพื่อตัดสินใจกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ